สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้ทั้งเก็บบักไฟทั้งปลูกบักนัดเนาะค่ะ ทีมงาน อันนี้ทีมงานปลูกบักนัดนะคะ นี่ ทีมงานปลูกบักนัดเนาะจ้ะ แล้วก็ทีมงานเก็บบักไฟสิอยู่มุมพุ้นนะคะ แวบไปแวบมานะคะ ปลูกขยายเพิ่มอีกค่ะ สับปะรดนะคะ สับปะรด นี่นะจ๊ะ บักไฟเฮาก็เก็บอยู่นะคะ มื้อนี้ก็เข้าออเดอร์ของยายวาดนี่ก็ตันหนึ่งนะคะ ออเดอร์พี่สาวอีกเนาะค่ะ เก็บไปเรียบร้อย พุ้นเด้อ อันนั้นเป็นกาป่าแก้วได้ละ เดี๋ยวเฮ็ดให้ลูกค้าเบิ่งก่อน นู่นนู่นนู่น ป่าแก้วเด้อจ้ะ อันนั้นจะเป็นแก้วมังกรนะคะ รุ่นบักไฟเบิดก็จะต่อแก้วมังกรของยายวาดอีกนะคะ มื้อใดขายนะคะ ยายวาดจะโพสต์ให้เป็นระยะระยะก็แล้วกัน คือย้อนแสงแท้บุ เห็นหน้ายายวาดบ่นะคะ เออ นั่นเนาะจ้ะ นี่ อันนี้กำลังจะไปเอาน้ำแข็งนะคะ ไปเอาน้ำแข็งให้อันเพิ่นปลูกบักนัด จูปลูกบักนัดก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปลูกเพิ่มอีกนะคะ ขยายแปลงนะคะ แต่แปลงนั่นเก็บเบิดแล้วนะคะ นั่น เดี๋ยวแปลงเขียวๆ พู้นนะคะ เขียวๆ นั่นเก็บเบิดแล้วนะคะ เก็บสามระบบนะคะ สามระบบคือไปแมคโครนะคะ ไปหัวหวาย วังตรุษจีน แล้วก็เก็บให้ลูกค้า แม่ค้า แล้วก็เก็บให้โรงงานนะคะ เฮ็ดสามระบบ อันบักแก้วของยายวาดก็เฮ็ดสามระบบคือกันนะคะ เข้าห้างนะคะ เหลือจากเข้าห้างตกไซส์ ยายวาดก็ขายให้แม่ค้านะคะ ที่เพิ่นอยากได้ราคาถูกนะคะ ผู้ใดที่อยากได้ราคาแพงนะคะ ก็จะเข้าห้างนะคะ นั่นนะคะ บักไฟก็จะอยู่โซนทางด้านพุ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่ายางนะคะ ป่ายางของยายวาดคือกันเนาะค่ะ อันนั้นก็อัปเดตเรื่อยๆ นะคะ นี่ก็ปลูกใหม่อีกนะคะ เทิงไถไปพร้อม พ่อบ้านก็ไถให้เพิ่นนะคะ แล้วก็ปลูกนะคะ ก็ปลูกอยู่นะคะ ส่วนมากอาจจะเป็นงานเหมานะคะ งานเหมานะคะ เพิ่นก็เฮ็ดนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ เมื่อยก็เซานะคะ อากาศร้อนหลาย มื้อนี้แฮงร้อนแฮงนะคะ เบิ่งแดด เบิ่งแดดจ้ามากเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปเอาน้ำแข็งให้เพิ่นแป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมไปเอาน้ำแข็งแล้วนะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อนะคะ มื้อนี้ก็บักไฟ เดี๋ยวไปไลฟ์สด ไลฟ์สดก็บ่มีคลื่น บ่มีสัญญาณอีกค่ะ ฟังทางนั้น มื้อนี้ไลฟ์สดบ่ถึงนาทีตัด บ่ถึงนาทีตัดนะคะ ว่าจะไลฟ์สดเวลาเก็บกับเวลามัดกับเวลาถ้าบ่มัดนะคะ ถ้ามัดก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าบ่มัดก็อีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ สั่งมัดสั่งบ่มัดนะคะ ถ้ามัดก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าทั้งค่าแรงคนมัดทั้งค่าคนขึ้นอีกเนาะจ้ะ อ่ะ อันนี้คือเข้าใจตรงกันเนาะจ้ะ เปิดบักไฟก็ต่อแปะแก้วพู้นน่ะ แก้วเลี้ยงอยู่นั่นแม่นเป็นตับเป็นตับอยู่นะ ป่าใหญ่เติบอยู่นะคะ แก้วมังกรนะคะ รออีกบ่โดนนะคะ เดือนแก้วมังกรนี่จะเป็นเดือนกันยานะคะ กันยา ตุลา แม่นบ่วะ แม่นๆ นะคะ เดือนกันยา กรกฎา กรกฎา สิงหา กันยานะคะ แก้วมังกรนะคะ มันก็จะเป็นรุ่นสุกบ่พร้อมหมู่ดอกค่ะนะคะ หมู่เขาสุก ทางนี้สุก หมู่ทางนี้สุก ทางนั้นบ่สุก จั่งซี้ มันแก่บ่พร้อมกันแต่ละพื้นที่เนาะค่ะ ก็ฝากถึงพ่อค้าแม่ขายนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้นำนะคะ เผื่อว่าของยายวาดสุก ทางพุ้นบ่สุก แม่ค้าขาดก็จะได้มาเอาสวนของยายวาดนะคะ ยายวาดก็ขายทุกปีนะคะ เฮ็ดแบบนี้ทุกปี อัปเดตเรื่อยๆ แบบนี้ทุกปีนะคะ สวนของยายวาดบ่มีการโอนมานะคะ ห้ามโอนเด็ดขาด เพราะว่าบ่รับนะคะ บ่ได้โอนมัดจำนะคะ บ่ได้เก็บมัดจำจากผู้ใด ถ้าผู้ใดอ้างนะคะ ชื่ออ้างเสียงสวนของยายวาด นั่นคือมิจฉาชีพเด้อนะคะ เพราะว่าเจ้าของสวนอย่างยายวาดนี่บ่ให้โอนมัดจำมาก่อนนะคะ เอาใจแลกใจติยายวาด ก็บ่อีกค่ะนะคะ ยายวาดเห็นรังเห็นคนเห็นหยังก่อน ยายวาดค่อยเก็บนะคะ บ่ได้ว่าเก็บไว้นะคะ ป้องกันการโดนเทค่ะนะคะ จะเฮ็ดแบบนู่นนี่นั่น เจ้าบ่ทันได้มาฮอดก็บ่เก็บค่ะนะคะ เจ้าสิสั่งตันสองตัน ข้อยย้านค่ำก็ซ่างค่ะนะคะ อย่างน้อยๆ ต้องมานอนอยู่นี่ ถ้าอยากได้ของต้องมานอนอยู่นี่นะคะ สิให้เก็บให้บ่เก็บค่ะ เพราะว่าย้านเทคือกันนะคะ ถ้าเก็บมาแล้วของก็เสีย เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้มาหลายปี ป้องกันทั้งสองฝ่ายนะคะ บางทีมาสั่งของเฮาอย่างดีบ่เอา ได้ข้างล่างบ่มาเอาของเฮา นี่ก็มีในกรณีนะคะ กรณีศึกษา พ้อแต่สวนอื่นนะคะ ยายวาดก็เลยบ่ทันได้พ้อดอกนะคะ แต่ก็บ่เคยแบบนั้นจักเทื่อ เพราะว่ายายวาดสิบ่เก็บไว้ให้ ยายวาดจะให้เห็นคนเห็นรังเห็นของก่อน ถ้าอยากได้ของก็ต้องโทรมาก่อนเด้อค่ะลูกค้านะคะ เพราะว่าเฮาก็มีจำกัดอีหลี บางทียายวาดก็รับเต็มจั่งซี้นะคะ รับเต็ม เต็ม เต็มวันต่อวันนะคะ มันเก็บบ่ทัน มันเฮ็ดบ่ทัน ถ้ามาจั่งซี้ก็จะเสียอีกนะคะ เสียทั้งค่าน้ำมัน เสียค่าเที่ยวจั่งซี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็โทรมาถามก่อน เบอร์โทรยายวาดก็จะอยู่หน้าเพจนั่นล่ะนะคะ ถามราคา ถามว่าของเหลือบ่นะคะ เป็นจั่งใดมื้อนี้เต็มไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อยากให้ได้ทุกคนทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่ให้การสนับสนุนสวนยายวาดมาตลอดทุกปีนะคะ ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูช่อง ที่เอ็นดูในการยายวาดทำคลิป ยายวาดทำคลิปหยังออกไปกะเพื่อเอาโฆษณา มีสาระบ้าง บ่มีสาระบ้างกะเบิ่งให้แหน่เด้อทุกคนเด้อนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันให้ยาวๆ เนาะค่ะ มื้อใดมีของขายก็จะโพสต์ มื้อใดบ่มีของขายก็จะเฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ไป เพราะยายวาดเป็นครีเอเตอร์ผลิตคลิปให้ผู้เบิ่งนะคะ เพื่อเอาโฆษณาของพ่อใหญ่มากของเฟซบุ๊กเนาะจ้ะ ของเฟซบุ๊ก ของยูทูบจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะ ถ้าคลิปใดที่นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะคะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อ เบิ่งอย่าซีเรียส เบิ่งอย่าซีเรียส อย่าอินนะคะ การเบิ่งคลิปของทุกๆ คนนะคะ เพราะว่าเขาก็ผลิตคลิปออกไปสื่อถึงหลากหลายนะคะ บ่ได้เจาะจงพาดพิงถึงผู้ใดบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เข้าใจตรงกัน ด้วยความปรารถนาดีของยายวาดนะจ๊ะ ถ้าสวนใดแอบอ้างนะคะ ก็ อย่าโอนมัดจำ เพราะว่าสวนยายวาดบ่มีการโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น เห็นคนเห็นลังเห็นของเห็นรถมานะคะ จั่งค่อยเก็บค่ะ ขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ